สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับปี ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัส ในวันที่ สามสิบ เมษายน ย้ายจากราศีเมษภพวินาศเข้าสู่ราศีพฤษภภพตนุกุมลัคนาซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านโชคลาภเป็นอย่างมากอีกทั้งตลอดปีนี้ดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะโคจรสถิตภพลาภะ ซึ่งส่งผลดีในด้านการงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวมฤตยูดาวใหญ่เจ้าเรือนกัมมะที่กุมลัคนาก็ส่งผลดีด้านการงานเช่นกัน และดาวเสาร์ที่โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านโชคลาภด้านการงานตลอดปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆส่งผลดีด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานแจ่มใสร่าเริงตลอดทั้งปีอีกทั้งตลอดปีนี้ดาวที่โคจรในจักรราศี ก็มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพุธ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศ ระยะนี้หารายได้ด้านการเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จด้านการหาเงินเป็นอย่างดีหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดเจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งธุรกิจการเงินดำเนินไปได้ด้วยดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินได้คล่องแคล่วและมักมองเห็นลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดี ธุรกิจด้านการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินดำเนินไปอย่างสะดวกสบายและราบรื่น รายได้ด้านการเงินช่วงนี้มักเกิดจากการติดต่อคบหาสมาคมด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มาก และรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล้ๆ การลงทุนด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจต่างๆถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนและลงทุนร่วมมือกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง สภาวะด้านการเงินช่วงนี้ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวราหู สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ระยะวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะโคจรย้ายราศีจากภพวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนแห่งการงาน ช่วงกลางปีนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดด้านการงานอีกช่วงหนึ่งครับ ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวที่ดีมากและดาวแห่งเจ้าเรือนก็อยู่ในตำแหน่งดาวที่ดีส่งผลให้ด้านการงานจะมีเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักจะเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการงาน โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงนับว่าช่วงกลางปีนี้ด้านการงานดีอย่างมากๆครับสรุปด้านการงานช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพฤษภระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวอังคาร สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมไปถึงวันที่สองมิถุนายน ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพลาภะ ระยะนี้โชคลาภด้านความรักมักจะมีอยู่เสมอๆคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้แต่ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพวินาศเกณฑ์แห่งความรักถึงจะมีแต่ก็พึงระวังไว้บ้างเพราะส่วนเสียก็พอมีอยู่บ้าง ระยะนี้หลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นการดีครับเพราะดวงแห่งความรักยังไม่ดีเกินร้อยสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นถึงแม้จะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันสรุปด้านคู่ครองความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่สามสิบเมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภย้ายราศีจากภพวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ระยะนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับโชคลาภด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักจะมีอยู่อย่างเสมอๆระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนด้านธุรกิจการงานใดก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จ ระยะวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและประเกษตรความเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภอาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้แต่ความเสียหายต่างๆมักตกแก่ผู้อื่นผลเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา เพราะการที่ดาวอังคารเป็นประเกษตรความเสียหายย่อมตกแก่ผู้อื่นช่วงนี้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดี จะให้ใครกู้ยืมเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างไม่ยากครับ ระยะตลอดช่วงกลางปีโชคลาภมักจะมีอยู่เสมอเสมอไม่ขาดญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารมักจะนำโชคลาภมาให้อยู่อย่างเสมอเสมอสภาวะแห่งโชคลาภยังทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ